ผมอาร์ตในช่อง AKITO กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Grand Piece Online กันนั่นเองนะครับ วันนี้มาสอนวิธีการลัดเวลกันกันเองนะครับผม วิธีการลัดเวลนั้นก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เลเวลประมาณ หนึ่งร้อย หรืออาจจะมีเพื่อนเลเวลสูงๆคนสองคนก็ถือว่าจะทำให้การลัดเวลนี่ง่ายขึ้นมากนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการลัดเวลกันนั่นก็ท่านผู้ชมจะต้องอยู่สถานที่ที่เรียกว่า Marine Base จี วัน ก่อนนะครับ ก็คือ Marineford นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปแผนที่ไว้ให้บนคลิปเลยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องเอ่อทำต่อไปก็คือการไปตรงด้านหลังของ Marineford นั่นเองนะครับ มาทางนี้เลย ตามผมมานะครับ พอเรามาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็ไปทางทิศนี้เองนะครับทางทิศ N เฉียงไป เอ็น ดับเบิลยู นิดนึงนะครับผม แนะนำให้ว่าสำหรับคนที่ว่าจะมารัดเวลเนี่ย แนะนำให้มีผลผลแมกมาไม่ก็ผลน้ำแข็งนะครับ จะเป็นสองผลที่ผมว่ารัดเวลได้ไวที่สุดแล้ว หรือใช้สายดาบหรือใช้ดาบก็ได้ หรือใช้อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าจะฟาร์มยากหน่อย วิธีการรัดเวลคือการที่ว่าเราไปตีเจ้าทะเลตรงหลังมารินฟอร์ดนะครับ ไปทางนี้เลยตามผมมานะครับ เรามาทิศเฉียง N นิดนึงหรือตรงกลางประมาณนี้ก็ได้ เราจะถึงเราซีนะครับ ฝนก็จะตกแบบนี้ แล้วก็ขยับไปกลางๆหน่อย ทีนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ spawn เรือนะครับ spawn เสร็จอย่าลืมเก็บเรือโอ๊ย ชิบหายโอติโคนเอาใหม่เอาใหม่ แท็กซี่อยู่ไหนวะเนี่ย มันอาจจะมารับ เว้ย what โอ้มาแล้ว มาแล้วไอ้หนอนทะเล ฉันมาหาแกแล้ว ที่เหลือคือการตีเจ้าทะเลตัวนี้เลยนะครับ ไม่ยาก และก็ไม่ง่ายสำหรับผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำว่าการตีเจ้าทะเลเนี่ย แนะนำให้ถ้าเกิดว่าเป็นไม่มีผลจริงๆแล้วก็ผมแนะนำให้ว่ามากันสองคนจะดีที่สุดครับ และให้คนหนึ่งล่อไว้ พยายามอย่าให้เป็นเป้าของเจ้าทะเลนะครับ พยายามให้เพื่อนของเราเป็นเป้าของเจ้าทะเลแทนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เราจะชิงใช้จังหวะอาศัยจังหวะที่ว่ามันจะปล่อยลูกบอลขนาดใหญ่มาใส่เพื่อนเรานะครับ แล้วเราก็เข้าไปตีมันตอนที่มันกำลังจะปล่อย เพราะว่า ตอนที่มันกำลังใช้ skill นั้นน่ะ มันจะ ไม่ทำ damage เป็นสักพักหนึ่ง แต่ว่า damage ทั้งหมดจะอยู่ที่ลูกบอลนี้นะครับ เราก็ใช้เวลา จังหวะใช้จังหวะอาศัย เข้าไปตีจากทางด้านล่างนะครับ ไม่ก็ข้างหลัง วิธีนี้จะเป็นที่ดีที่สุด หรือแบบนี้ก็ได้เก็บโป้ไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องดูเรื่อง stamina ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะหมด ได้ แล้วก็จมน้ำนั่นเอง ผมถึงได้แนะนำให้เป็นผล แมกมานะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะฆ่ามัน ให้ไวที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะทำได้ โอเค หนอนทะเลตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือทั้งหมดของการลัดเวลนะครับ โอ้ ผมลืมชิบหาย หลังจากที่ว่าเราฆ่าไปได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ ก็ ชำลูปเดิมนะครับ เสกเรือมานะครับ แล้วเจ้าทะเลก็จะเกิดแบบอัตโนมัติเลยนะครับ เหมือนมันจะแบบว่าอัตราการเกิดจะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เหลือบางทีมันจะอาจมีบั๊กหรือแบบว่า spawn เรือแล้วมันไม่เกิดนะครับ ก็ลองทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เกิดเอง เพราะว่า มันเกิดทุกครั้งที่ผม spawn เรือเลย เดี๋ยวมันก็จะมีบั๊กบ้างนะครับ ตอนที่ตี เกือบ สี่สิบห้าสิบ ตัว วิธีนี้ก็จะได้เวลประมาณ หนึ่งถึงห้า เวลนะครับ เอ่อ แต่ว่าอย่างน้อยเราต้องทำ damage อย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงเราจะได้เวล แล้วก็จะได้ของ drop จากมัน เจ้าทะเลก็มี drop ก็เยอะอยู่นะ ก็จะมี เอ่อ Sea Beast คาตานะ มี เอ่อ Sea Beast ไม่สิ เขาเรียกว่าอะไร Slayer Mask มั้ง เป็นหน้ากากของเจ้าทะเลนะครับ แล้วก็มีโอกาส drop ผลด้วยนะ โอกาสค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มีโอกาสได้คา เอ่อ Sea Beast Sea Serpent Claw ด้วยนะครับ มันคือสิ่งที่เอาไว้ spawn เจ้าทะเล แบบที่เป็นของเราเองเลยนะครับผม คล้ายๆแบบ Blox Fruits นะครับ ที่ต้องมีค่าหัวประมาณ สิบ ล้านก่อนมั้งถึงจะสามารถ spawn เจ้าทะเลที่เป็นพวกของเราได้ แต่เกมนี้เราก็ต้องตีให้มัน drop นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เลย ผมได้แค่ Sea Beast คาตานะเอง อู้ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อมีกำผมมีกำลังใจทำคลิปพวกนี้ต่อไป ที่อยากให้ผมสอนหรืออยากให้เล่นเกมอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ